สบายดีพี่น้องสบายดีอีกหนึ่งวัน ไข่มาเต็มรถเลยวันนี้มาเต็มรถเลยจานดึงจานร้อยแล้วก็ลูกสาวหลานสาวเต็มรถสบายดีหน่อยๆก็ดี พามาเบิง ร้านนี้ยังของร้านเวียดนาม แม่นว่ะ
ร้านขาย
ร้านของเวียดนามคนเวียดนาม
ของซ้ำของเวียดนาม
ร้านว่าสิมาเบิงกระทะเสียไปเฮ็ดไข่กระทะพี่น้อง
ร้านนี้นะ
เอานั่งถ่ายในรถบอกเขาจะลงไปผู้เดียวบอกโอ้ยมาจอดใส่ขี้ตมผู้ใดสิลงได้แนวนี่
โอเคเดี๋ยว
เดินนะเดินนะ
เขียบแล้ว
เดี๋ยวสิข่าวไปเบิงร้านของคนเวียดนามที่เพิ่นมาเปิดร้านค้าอยู่ในสปป.ลาวพี่น้องครับเนาะ ว่าสิมีบ่ กระทะน้อยสิเฮ็ดไข่กระทะนะครับ คือพ่ออาหารเวียดนามมันต้องไข่กระทะนี่นั่นเอาเคลียร์ลงก่อน โอ้ตายตายตายโอ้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 ย ไม่บ่ได้ลงน้ำไข่ป่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอารถไปเรียนก่อน
เอาไปซะนะ
นี่ไม่เป็นไร
ขนมอะไรเดี๋ยวลงมาเอาเองเด้อ จะมาดูกระทะก่อน โอ้ขายบักบัวบ่ทั้งนั้น ภาษีมาเบิ่งกระทะขายบักบัวละทั้งนั้นเดี๋ยวออกมาจังสิเบิ่งน้ำ โอ้ อันนี้อีหยังเนาะนี่เนาะสบายดี
ขนมปากหม้อ
ขออนุญาตเบิ่งน้ำในเด้อนี่เด้อขนมปากหม้อเอาบ่ลูกเอาไหมเอาเท่าไหร่
ก็ได้ก็ได้5,000 10,000
5,000 10,000ได้เบิดเพิ่นว่า
10,000
ขนมปากหม้อ
ขนมแตก
ขนม ปากหม้อ สูตรไหนนี่สูตรเวียดนามบ่ โอ้สูตรเวียดนามแม่ค้าคนขายกับคนเวียดนามตัวนี่ โอ้ยสบายดีเอามันยืนมันยืน มันใส่มันเป็นใส่แนวใดนี่
ใส่หมูใส่เห็ดหมู
ใส่หมูโอ้ใส่หมูแล้ววะอันนี้น้ำจิ้มมันเนาะ
เจ้า
เอาเท่าไหร่ก่อนว่างั้น
10,000
10,000บ่ มาเอากันลูก สองถุงเลยบ่เอาถุงละ10,000 สองถุงให้ นี่อีแม่เราเอาก่อนอีแม่เรามาก่อน ใส่ละไปเบิ้งอันนี้ก่อนอันนี้ขนมปากหม้อเด้อพี่น้องเด้อเอาอีกถุงหนึง
เอามา
เอา อีกถุงหนึงถุงละ10,000 กลับมาเบิ้งกระทะก่อนได้ยินว่าเพิ่นขายกระทะอยู่นี่มีกระทะ แล้วขออนุญาตพาพี่น้องมาเบิ้งครับมื้อนี้ ใส่ละเจ้าของห้านเพิ่น สบายดีขออนุญาตส้มน้ำแน่อยากได้กระทะอันนั้นมีบ่เนาะ
ทางยังเนาะ
กระทะที่เอาไปเฮ็ดไข่กระทะกระทะน้อยๆที่มีฝางุ่มน้ำน่ะ มีบ่ อ้าวน่าจะมีพี่น้องมาลุ้นกันครับผม มีแท้มีแท้เพิ่นว่า กระทะน้อยๆที่มีฝาครอบด้วยเราจะไปทำไข่กระทะกินกัน นะครับมีความคิดโอ้อันนี้กระทะใหญ่ตัวนี้
มีแต่ซ้ำนี่ แม่
เข้าใจยังผิดบ่ข่อยบาทนี่ กระทะหน่อยที่มีฝาครอบไม่มันเป็นแบบไรวะ เดี๋ยวจะเอารูปให้เบิ่งเดี๋ยวข่อยมีรูปอยู่เด้อแป๊บนึง เอาเห็นรูปแล้วบ่มีว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง
บ่มี
อันนั้นเป็นกระทะหมูกระทะบ่แม่นติตัวนั้น
แม่นตัวนี้เป็นหมูกระทะแต่มันเป็นทรงนี้เนาะ
จ้าเป็นช่วงนี้แต่ว่าน้อย
เป็นทรงนี้มันน็อตบ่ใหญ่
ประมาณซ้ำมืออุ้งมือเนี่ย
บ่มี
ทรงเดียวกันบ่มีโอ้ยร้านอื่นมีบ่
บ้านเฮาคือสิบ่มีบ้านเฮา
โอ้อยู่ในบ้านเฮาบ่มีเนาะอยู่ในปากซองเฮาบ่มี
แม่น ปากซองเฮาบ่มี
อยู่สวรรค์น่าจะมีเนาะ
แม่นอยู่สวรรค์อาจจะมี
ต้องขึ้นไปเบิ่งสวรรค์เด้ บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดบาทนี่มาสิได้กระทะน้อยบาทนี่ ว่าสิไปเฮ็ด ไข่กระทะ นะครับเพิ่นว่าบ่มีซ้ำใส่ตัวใดแทนได้บ่ซั่นเด้ อันนี้ เป็นร้านที่เพิ่นมาเปิดอยู่ในตลาดปากซองอันนี้มันเลิกโพดพี่น้องครับตัวนี้เลิกโพด บ่ได้อันนี้สแตนเลสเฉยๆ มันต้องมีหูด้วย มันจะได้ไม่ร้อน แต่ถามเพิ่นแล้วว่าบ่มี ฮ้ายไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะตลาดพุ่นมีบ่เนาะเนาะ ไปเบิ่งตลาดพุ่นอีกเนาะ อันนี้แม่นเบิดบ่นี่แม่นร้านเพิ่นเบิดบ่คือจังไดหรือฟังใดเฉพาะฟังนี่
ร้านเฮามีแต่ฝั่งนี้
อ๋อ อ้าวโอเคโอเคบ่มีพี่น้องสรุปแล้วว่าบ่ได้จ้อยไปเบิ่งตลาดใหม่ ไปเบิ่งตลาดตลาดหยังก่อนตลาดคุณมีไส้
แม่นตลาดที่มีใส่
อ้าวขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โดย
ไปนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นขายของเบ็ดเตล็ดทุกอย่าง อันนี้ก็ขายดี กลับมายามไหนก็ขายดีเนาะแม่เนาะเอามันแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่อ๋อแซ่บ ใส่ละรถคอยจอดใส่ละบาทนี่ นี่เด้หมากบัวว่าสิออกมาเบิ่งหมากบัวมัดเท่าไหร่หมากบัวเนี่ย
มาทาพัดกีบ
โอ
ซื้อ้ซอยได้ไหม
เอาหมากอันพอดีหวานๆนะบ่แก่แห้งอ่ะนะ
พอดีเลยนะบ่าวเอ้ยมันหวานเลยนี่มันหวานนี่
แม่นบ่ เอาสองมัดเนาะมัดละ 5,000 2 มัดก็ 10,000 ตัว
โดย
เอาให้เพิ่นเลือกให้พี่น้อง
โอ้ยเห็นอะไรอีกแล้วบาทนี่โอ้ยมาถ่ายเอาก่อนอีกแล้ว
จ้าเอาทายเอาให้พี่น้องเบิ่งกันทางไกลทั่วเมืองกันทั่วโลก
เอาขอบใจขอบใจ
หมากบัวงามๆพี่น้องครับนี่เพิ่นเก็บมาขายเองอีแม่ข่อย เอามันๆแม่ไปก็เด้อ
ขอบหัวปอดสารพิษโดย
ไปก่อนเด้อมันๆได้แล้วพี่น้องหมากบัวครับพี่น้องหน่วยตึงๆหวานๆเลย
ขอบใจขอบใจ
ใส่ละรถข่อยจอดใส่ละบาทนี่ เฮล
พูดตั้งนานพูดรถจ้ะ
โอ้จอดทั้งหน้าบนบ่โอ้แม่ป้าข่อยขายบักลำไยบ่หัน แม่ป้าข่อยขายบักลำไยบ่นั่นบ่
มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วโดยขาน้อย
เป็นจังไหนเนาะสบายดีบ่เนาะ
เป็นจังซี่แหละเป็นคือเก่านี่ล่ะแม่เอ๋ย โอ้ยบักลำไยคือหลายแท้
มึงก็มาหามึงมาได้ไหนเดี๋ยวนี้
ผมมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เมื่อวานมาหอดเมื่อวานย่ำกับคำ
มาบ้านนี่เฮาบ้านเห็นโตเนาะ
โอ้ยบักลำไยแม่ป้าเพิ่นมาขายบักลำไยอยู่นี่พี่น้อง
ขายบักลำไย
เอาซอยในจักโลโลเท่าไหร่
โอ้ย25,000 กี
คิดอยากกินบักลำไยอยู่ย่าน นั้นแก้มพง
กูแหงจมอยู่ว่าบ่ได้ขาย
บ่เอาซะนะอุดหนุนซะนะ
ซอยทั้งนั้นทั้งนี้เด้อ
จ้าบักลำไยจังไหนมันสิไปกินหลายแต่ซอยทั้งนั้นแล้วยังมาทันมีอยู่ นี่ครับหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องบักลำไยแม่ป่า
ลำไยลำไยแซ่บๆเด้อของแท้แน่นอน
ว่าบักลำไยปลอมก็มีเด้อ
ลำไยปลอมก็มีได้มีแต่ได้มันเด็ดบ่มีนวลหันได้ลำไยปลอม้
โอ
เด้
หมากตึงๆใส่เนาะ
เออนอปลอมตัวนั้นตัวนี้ของ
ใส่ละรถจานอึงไปจอดใส่พูนอยู่บนพี่น้องนะครับเลาะตลาด พอเสียมาเบิ่งกระทะไปเฮ็ดอัน
แล้วเรา ฮะ
นั้น
เป็นหยัง
ไปเฮ็ดไข่กระทะ
เนี่ยไหนน้อยใครกระทะ
บ่ท่านใดกระทะอยู่เนี่ย
เสียกินเสียเฮ็ดขาย
บ่มี เฮ็ดกินก่อน
เออ
คันสิเฮ็ดขายก็จังอันให้ผู้ใดเฮ็ดล่ะบัดนี้ผมเฮ็ดนำบ่ได้ผมบ่ว่างปานใด ต้องให้ผู้เขาเจ้าเฮ็ดว่างๆให้เขาเจ้าเฮ็ด ไข่กระทะบ่ท่านมีเด้อร้านบ้านเฮาเนาะ
เออเฮ็ดแล้วเออเลยหาก็ชิมซะก่อนเด้อ
จ้าจ้าจ้าบ่ท่านมีบ้านเฮาไข่กระทะบ่ท่านเห็นอยู่ โอ้ยผู้สาวตากแดดบ่ฮ้อนบ่ สบายดีโอ้ยก็ยิ้มงามแท้ ก็ยิ้มงามแท้ผู้สาวเว้ยพี่น้อง โอ้ยสองสาวผู้น่ารัก ไปซะแล้วทั้งยิ้มทั้งอายทั้งเขินเอ้า25,000
ขอบใจขอบใจเด้อเฮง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 เด้อโอ้ยเฮงมาเลยมาต้นเขตบ่ได้เงินกูนอนตะแคงอยู่นี่
แหกหมานบ่ จ้า นี่ได้แล้วครับพี่น้องครับ หมากลำไยกับหมากบัวปะแล้วไปหาเบิ่งกระทะก่อน คันได้แล้วจังเสียมาเฮ็ดสู้กิน
เออเออเออ
ให้ซิมก่อน คันสิขายจังให้พี่น้องผู้ใดขายก็ได้ ไปแล้วไปแล้ว
กูตายแล้วมึงจะไม่บ่ได้ขายของกันน่ะ
จ้า ใส่ละรถข่อยจอดใส่ละพี่น้องเอ๋ยมา ไปกันต่อเลยรู้สึกว่าร้านนี้ไม่มีนะครับส่วนมากสิเป็นร้าน ที่เพิ่นเปิดอยู่นี่ก็สิเป็นร้านของคนเวียดนามนะครับพี่น้องเพิ่นมาเปิด นะครับเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดเป็นของชำเฮ็ดเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดแมนเบิดนะครับอันนี้คือกันครับนี่ ร้านสระผมใดผมนี่กะแมน คือเปิดกระจกไว้บัดนี่ แม่หมากบัวเต็มรถเลยบัดนี่ ปะทะกันหมากบัวปะทะหมากบัวพี่น้องเอ้ย เอามาไว้หลังดอกไอ้สั่น หมากบัวปะทะหมากบัวซะแล้ว บ่ฮู้ว่าซื้อหมากบัวข่อยซื้อมานำที่เอเล่เลยเต็มรถเลยบัดนี่
กระจกล็อกกดลงบ่ได้ครับ
บ่มี
กดขึ้นบ่ได้
ไปเบิ่งตลาดคุณมีไส้
อันไหนกระทะ
กระทะบ่มีไปพุ่นเราว่า ไปพี่น้องไปอีกตลาดนึงครับตลาดนี้บ่มี เอ้ากระจกคือล็อกบัดนี่ ข่อยก็ฮ้อนซะแล้ว
หอนเนาะแต่ลมแห้ง
ผู้ใดกดลง
โลก
อ่ะไปอีกตลาดนึงพี่น้องตลาดนี้บ่มีแล้ว ฮอดสี่แยกปากซองพี่น้องครับ สี่แยกปากซองเขาเจ้าเอิ้นสี่แยกละหา แยกละหาน้ำ แยกละหาโคก นะครับอันนี้คือแยกใหญ่ แยกที่จะไปสวรรณเขตทางนี้เลี้ยวขวาไปสวรรณเขตนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปจำปาสัก อ่ะ ไปเบิ่งตลาดคนมีไส้พี่น้องบ้านปากซองคือเก่าเลยล่ะ ยาวไป โอเคพี่น้องครับมาฮอดอีกแล้วบัดนี้ฮอดตลาดคุณมีไส้แล้วเอ้า หาในรถเลยนะพวกเจ้า ไม่ต้องลงหรอกลูกรอในนี่แหละนะ เดี๋ยวพ่อหลอยไปดูก่อนคนเดียว ไปดูตลาดก่อน เมื่อกี้ก็ได้บักลำไยได้หมากบัวมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าพระท่านใดกระทะครับเสียหากระทะโอ้โหรถเร็วมากเลย สิไปรอเบิ่งร้าน อีกทางในตลาดคนมีไส้น่าจะมีนะครับสบายดี โอ้ยขนมข้าวต้มพี่น้องหลายๆนะครับหน้าตลาด นี่ เขามาทางพี่เพิ่นว่าร้านมันอยู่ ทางซ้ายมือเพิ่นว่า นะครับ แล้วเขามาเบิ่งจะเอารูปไปเพิ่นเบิ่งว่ามันจะมีบ่ นะครับ ทางซ้ายมือเพิ่นว่า ปกติมาย่างซื้อแต่อาหารสดพี่น้องมานี่สิมาเบิ่งกระทะ นะครับนี่ไงเจอแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า มาเบิ่งซะก่อน เห็นหมอกระทะเห็นนางบักหลายเลยบาด สบายดีขออนุญาตมาเบิ่งอันสิมาถามมานี่ไหม
ยังก็
กระทะ
หม้อกระทะ
นี่มีบ่แนวนี่ นี่ในหูปนี่
บ่ไม่จะแบบนี้
บ่ใหญ่ก็ได้หน่อยๆนึงซ้ำฝ่ามือนี่
เออ บ่มี
ไปตลาดนั่นก็บ่มีพี่น้องมาตลาดนี่ครับ
มีแต่ เออบ่มี มีแต่ธรรมดา
สิเฮ็ดไข่กระทะนั่นนะอ๋อมีแต่กระทะแนวนี่คือกันเลยครับอยู่หัน
เออหม้อกระทะเดียว
<laughs> กระทะเฮ็ดไข่กระทะนะแม่
เออ
อ๋อโอ้อันนี้กระทะขนมครก
แล้วก็ต้องขกแม่เลย
อยู่ในตลาดเฮาบ่มีเลยเนาะห้านใดก็ดี
บ่มี
โอ้สิบ่ได้ไปซื้อสวรรค์พุ่นติบัดนี้
เออสวรรค์น่ะแม่น
เนาะมันเป็นอันเอาไว้เฮ็ดไข่กระทะของอาหารเวียดนาม บ่มีพี่น้องเอ้ยเอาฟ้าวอีกแล้วครับมาสองตลาดบ่มีจักตลาดเลยพี่น้อง ตลาดนี่ก็ของหลายนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนี่ยสิเห็นเลย นี่กรุ๊ปหมวกกรุ๊ปนี่ว่าสิไปเฮ็ดอันหมวกวงอยู่นี่ หมวกกรุ๊ปนี่ใบเท่าไหร่หมวกกรุ๊ปนี่
ตัวนี้วะ
7,000 กีบ อ๋อ 7,000 กีบ เราต้องไปตัดนะ 7,000 บอกกันเอาหลายหน่วยนี่ลดให้อยู่บ่
6,500
ว่า1 2 3 4 5 6 คน
6 คนกับ6 อัน
ขอสิไปตัดได้บ่เนาะตัดเอาเครื่องหนึ่ง
ได้คือกัน ได้เท่าไรก็ได้หมดได้เท่าไรหมด
เนาะเอาลองเบิ่ง หาคน หาหรือหกเนาะนักดนตรีขอจะคนเนาะ
เอา6ลงเธอมันแล้วนะ
มือเบสมือกีตาร์มือกลองมือคีย์บอร์ด หาคน ในแล้ว นักดนตรีหาคนกันผู้ใดอันนี้เสริมจังเอา
คนบ่ยังอีก2 4 5
หาใบเนาะ
5 ใบ
โอเคมาซื้อกระทะได้อันนี้เลยพี่น้องเลย
นี่คือ เครื่องใช้เบาบ่
อันนี้คอยสิเอาไปตัด แล้วสิเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์วงนะพี่น้องนะครับตัดออกให้มันเหลือหน่อยๆเจาะหน่อยๆนะอันนี้มันใหญ่โพด
เออ อ๋อมีอะไร
จ้า5 ใบคูณ65 6,500เนาะ
ไล่ก่อนนะ 6,500
โดย 6,500เอา
คูณหา
ได้คุบ
32 500เอา32ถ้วน
32 ถ้วนโอ้ยดีหลายดีหลายเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายเงินเพิ่นก่อน
ได้เครื่องใช้ยังบอกว่า
มันอยากได้กระทะนะสิเพชรอันไข่กระทะให้ทีมงาน
เออเอาล้านบอก เอาแลนบ่มากระทัน
หลายอยู่
ขนาดว่าฉบันใช่
ไปสวรรค์เนาะ
อยู่บ้าน
โดย เอา ได้กรุ๊ปนี่ละพี่น้องเดี๋ยวเสียไปตัดแต่งไปให้อันทีมนักดนตรีใส่นะครับสิใส่เป็นแบบ เสื้อย้อมไฟเสื้อผ้าไฟย้อมแล้วก็ใส่หมวก ผ้าขาวม้ามัดเอวนะครับนี่นะเดี๋ยวจังเบิ้งครับเดี๋ยวจะลอยดีไซน์ให้ทีมงานสำหรับอาจารย์นักดนตรีได้หมวกกรุ๊ปแล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์ นะครับเป็นเอกลักษณ์ของทั้งพี่นะครับ สรุปแล้วตลาดนี่กับบ่มีคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำ
กีบอยู่บ่
2,000บ่ ว่าไม่เห็นแบบๆอยู่ได้บ้าง นี่
ไปเดียว
โดย
อ้าว ใจเด้อ
ขอบใจจ้า
ขอบใจขอบใจ
โอเค มาซื้อแนวหนึ่งได้แนวหนึ่งพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งสวรรค์เนาะกระทานเนาะ จ้าจ้า โอเคพี่น้องได้เร็วได้เร็วเอาหมวกแนวนี่คือเท่แต่นี่ โอ้หมวกแนวนี่กับหมวกเฮ็ดเวียกเอื้อนตัวนี้ อ้าวเดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่มื้อนี้ฟ้าว จ้า ไปเมื่อสันตัวพี่น้องเอ้ยหุ่นหมวกปุ๊บ บ่ได้ซ้ำ ไม่มีเพิ่นว่าในตลาดนี้ไม่มีว่าซั่น เพิ่นว่าให้แนะนำให้ไป สวรรค์นเขตนะครับสิหลาย เอาโอเค เรียบร้อยคลิปนี้ก็คือสิเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งตลาด มาเบิ่งร้านค้าของ พี่น้อง ชาวเวียดนามเฮาที่มาเปิดร้านอยู่สปป.ลาวนะครับพี่น้องครับโอ้จานอึ่งซื้อหยังเนาะทางผลเนาะ ซื้ออะไรเนาะจานอึ่งเนาะทางผลเนาะ โอ้ยเป็นตาเสียบเนาะ
เอาใส่ได้ดู
จ้า มีขนม กล้วยทอดมีข้าวจีหวานมีสูแนวเอาเดี๋ยวโฆษณาให้นะพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาตลาดคุณมีไส้จอดอยู่ทั้งหน้าเลยพี่น้องบ่ต้องเข้าไปฮอดตลาดกับร้านเพิ่นอยู่นี่ละ นี่นะครับมีอาหารเป็นขนมปังเป็น พวกข้าวจี้ข้าวเหียงมีเบิดนะครับสุดยอดและมีฮอทโดนัท นานเห็นบ่ อ่ะโอเคโอเคข้ามทางคนบาดในฮอนแดดเลยดิ ระวังรถด้วย โอ้ได้ยังเนาะครูบา ได้ยังหัวหน้าได้ยังอ่ะ
ได้ ชุดนอนหน้า
สุดนอนหน้า
มีพัดลมพร้อมมีดอกไฟพร้อมโซลาร์เซลล์พร้อม
โอ้เป็นโซลาร์เซลล์
แม่น
เอาขอได้กรุ๊ปเนี่ยขอสิไปให้เจ้าภาพไปแวะเฮือนอันนั้นเด้อขอสิไปเราตัดให้
ฮะ
โอ้ผู้สาวขายพร้อมสบายดี จ้าไปดำหน้าไปดำหน้า
หน้าก็แล้วเลยละ
หน้าแล้วแล้ว โอ้หลาดใหญ่อยู่จัง
รถได้เท่าไหร่เนี่ย1,000ได้ปะ